ครับ สวัสดี พบกับผมครับ กับช่างเอกครับผม วันนี้ก็แผ่นหลังคาก็ได้มาส่งครับผม ก็การจัดมุงแผ่นนะครับวันนี้ครับ แผ่นยาว 14 เมตร PU โฟมครับผม รถเทรลเลอร์มาส่งเลยครับผม ถอยเข้ามาเลย ยาวมาเลย ยาวมาเลย ยาวมา ยาวมา ครับผม โครงก็ได้ทำเสร็จหมดแล้วครับผม หลายวันแล้วรอแผ่น สั่งเขาผลิตแผ่นเพิ่งเสร็จครับ ยาวมาเลยครับ โอ้ ยาวมาเลย พอ พอ พอครับ พอ ก็ลงแผ่นเป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับผม เหลือแต่รอเครนมาหิ้วครับ
ผมได้ ผู้ใดเซ็นให้
เดี๋ยวให้อาจารย์แกเซ็นครับ ลงแผ่น
60 แผ่น
60 แผ่น
จิ๊บ
เบิดเบิดเตอครับ
ทั้งหมด 100 กว่าแผ่นนี่ 60 แผ่น
เบิดเบิดเตอครับ
แผ่นสั้นนี่
รอแต่เครนมายกขึ้นไปบนหลังคาอีกทีหนึ่งครับ ตั้งโดพร้อมยิงครับ
ตั้งโดว่านนา
เออ ตั้งโดว่านนาพร้อมยิงครับ งานใหญ่งานช้างครับ รถเทรลเลอร์มาส่งเลย แผ่นพร้อม ทีมงานพร้อมครับ ดำเนินการต่อมุงกันสาดด้านหน้าก่อนครับผม <coughs> สีขาวครับ แผ่นสีขาว ถึงไม่หยด วางประมาณนี้ ครับ เอาเครนยกแผ่นขึ้นบนหลังคาครับผม หน้าไปเลย หน้าไปเลย หน้าไปอีก อีก พอ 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 พอแล้ว พอ เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง ลง เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง ลง ลง พอ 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 เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง ลง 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 อ๋อ ครับ จบสิ้นเลยครับ แผ่นบนขึ้นบนหลังคา Happy New Year มาดูวิธีการมุงแผ่นเมทัลชีท PU โฟมครับผม หลังคาเป็นบรรยากาศลมหนาวครับผม ก็พามาชมบรรยากาศบนหลังคาครับ มุงแผ่นเมทัลชีทครับผม PU โฟมครับผม ในความยาว 5 เมตร 30 ครับผม เราใส่แผ่นเดียวยาวที่สุดครับผม ไม่มีต่อกลางครับผม เพื่อกันน้ำย้อนครับผม ระดับความลาดเอียงก็ด้านหน้า 10 เซนครับผม ครับ น้ำไม่มีค้างไหลนะครับผม แตกเสมอ เสมอแปครับผม เสมอแปด้านหน้า ก็ใช้เวลามุง 2 วันครับ ความยาวเกือบ 50 เมตรครับ 50 เมตร ใช้เวลา 2 วันมุงจบครับผม บรรยากาศ วันนี้ก็จะจบครับผม
กล้องเลยจาน เดี๋ยวจะมัดเอาเชือกมาให้
ดูรอบๆ มุงเสร็จมาแล้วครับ ครับ พาเดินดูรอบๆ บนหลังคาครับผม น็อตนี่เรายิงทุกแผ่นครับผม เราไม่เว้นเลยยิงทุกแผ่น ยิงทุกแปครับผม เพราะว่าอยู่หลังคามันสูงครับ การยิงเราต้องมาร์คครับผม ใส่เมจิกมาร์ค เพื่อให้แนวน็อตมัน ตรงแนวครับผม ไม่ให้มัน มี คดไปคดมาครับผม นี่ครับ ใช้เมจิกมาร์ค มาร์คแผ่นต่อแผ่นครับผม ด้านหน้าครับผม ด้านหน้าแล้วก็ เสมอแปครับผม เสมอแปด้านหน้าก็จะมี ครอบ แพทชิ่งมาใส่อยู่ครับผม ล่างเป็นกันสาดครับ เป็นโรงงานและก็โกดังและออฟฟิศครับผม ทำอยู่ที่ บางปลาครับผม ถ่ายบรรยากาศบนหลังคา ให้ FC ทุกๆท่านนะครับผม ให้ดู ว่าการทำงานเป็นยังไงครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็อุปสรรคครับ เอาเครนยกแผ่นขึ้นมา โอ้ ลมแรงครับ โอ้ ครับ ครับ จะเอาแผ่น PU โฟมครับ ไม่เอา PE ครับผม PE มันจะอยู่ได้ไม่นานก็จะหลุดร่อนไปครับผม ตัวนี้เอาอยู่หลายปีครับผม ระบบ ก็นานเหมือนกันครับผม 10 กว่าปีขึ้นครับผม นี่ครับผม ครับ บรรยากาศ
สาวชุดดำ
ข้างบนก็ โอ้โห บรรยากาศดี อากาศดีไม่ร้อนครับผม ลมพัดดี ทีมงานเราก็พักกินน้ำก่อน กินน้ำสักหน่อย
เห็นเธอนุ่งกางเกงยีน ได้มา ค่อยเดา ค่อยเดาเอง
บรรยากาศ บรรยากาศสวยๆครับบนหลังคาครับผม สวย
มันอยากเล่นน้ำนะ มาคุยตลอด
ลมแรง ลมแรงครับพี่น้อง บนหลังคาลมแรง ลมพัด เราใช้โกดังแถวออฟฟิศครับผม ความยาวของแผ่นก็ 15 เมตร 30 ครับ กว้างใหญ่พอสมควรครับ 700 กว่าตารางเมตรครับผม ก็ขอบคุณ FC นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องของเขยอำนาจ Channel ครับผม เพื่อผมจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ถ่ายงานมาให้ FC ทุกๆ ท่านได้ดูและรับชมครับผม ก็คลิปนี้ขอจบการถ่ายงานรีวิวบนหลังคามุงแผ่นเมทัลชีท PU โฟมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม